เป็นอีกครั้งที่ลิเวอร์พูลต้องเผชิญกับชะตากรรมเซนเตอร์แบ็กปิดเทอม โดยคราวนี้เป็นคราวโชคร้ายของโฌแอล มาติปแนวรับตัวเก่าที่เจ็บ เอ ซี แอล จนต้องพักไปจนจบฤดูกาล ทำให้ตอนนี้แคนดิเดตเซนเตอร์แบ็กก็ลดน้อยถอยลง เหลือเพียงแค่เฟอร์จิล ฟาน ไดค์ อิบราฮิมา โกนาเต้ที่เป็นคู่ตัวหลักโดยมีสำรองอย่างโจโกเมส และมีดาวรุ่งอย่างจาเรล ควอนซ่าคอยเป็นแบ็กอัพ ปัญหาก็คือนักเตะอย่างโกนาเต้และเทพโจก็มักจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยๆ ทำให้สถานการณ์โดยรวมแล้วยังไม่มั่นคง การได้ใครเข้ามาอีกสักคนก็น่าจะช่วยพอแบ่งเบาภาระไปได้ และคนที่เข้ามาใหม่ก็จะอยู่กับทีมได้ไปยาวๆ เพราะหากให้เดาสถานการณ์หากมาติปกลับมา ก็อาจถึงเวลาที่เขาจะต้องแยกย้ายนะครับ วันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กเลยขอขันอาสาวิเคราะห์แนวรับที่น่าสนใจในตลาดหน้าหนาวนี้ และรวมไปถึงตัวแทนของมาติปในอนาคต ให้แฟนหงส์ได้รู้จักและประเมินดูว่าชื่นชอบใครหรือไม่ เพราะไม่แน่ว่าหนึ่งนักเตะในกลุ่มนี้อาจจะได้ย้ายมาขันหลังบ้านในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็เป็นได้ หนึ่ง มักซ็องซ์ ลาครัวซ์แข้งชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปีใช้เวลาราวๆ สาม ปีที่ผ่านมากับทีมที่ฟอร์มลุ่มๆดอนๆ อย่างโวล์ฟสบวร์ก หลังย้ายมาจากโซโชเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ลาครัวสเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าขวาและชื่นชอบที่จะเล่นเป็นแนวรับฝั่งขวา น่าทำให้มันดูเข้ากันดีกับเฟอร์จิล ฟาน ไดค์ที่มักจะยืนทางซ้ายอยู่เสมอ และน่าจะเข้ากันได้ดีกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลที่ประจำการอยู่ใกล้ๆเขา แข้งหนุ่มคนนี้มีร่างกายที่ยอดเยี่ยมเขาสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ทว่ารวดเร็วและปราดเปรียวไม่ธรรมดา อีกทั้งยังมีทักษะไปกับบอลได้ดีและจ่ายบอลฉลาดอีกด้วย แถมเขายังขึ้นชื่อในการพาบอลขึ้นไปเติมเกมรุกทะลุทะลวง และจ่ายบอลจากแนวลึกอย่างแม่นยำ ซึ่งมีกองหลังไม่กี่คนที่เล่นในสไตล์นี้ในพรีเมียร์ลีก และสิ่งที่การันตีได้ว่าเขาอาจจะทำให้หงแดงสบายใจได้ประมาณหนึ่ง ก็เพราะเขาเป็นสายเจ็บยากที่เตะบอลระดับลีกสูงสุดและฟุตบอลยุโรปมาหลายปี แต่ว่าเขาพลาดการลงสนามจากอาการบาดเจ็บไปเพียงแค่ หก เกมเท่านั้น สอง ลอยด์ เคลลี่ จากบอร์นมัธ ลอยด์ เคลลี่ลงเล่นให้กับเดอะเชอรี่ในซีซั่นนี้ไปแล้ว เก้า เกมในพรีเมียร์ลีก รวมถึงมีชื่อ สอง ใน สี่ เกมที่ทีมยังไม่แพ้ใครอีกด้วย อย่างไรก็ตามปัญหาของเคลลี่ที่ทำให้แฟนหงส์ต้องคิดหนักอาจจะเป็นเพราะอาการบาดเจ็บที่เจ้าตัวเจออีกด้วยนะครับ เพราะในเกมกับวิลล่าและพาเลซเขาก็ไม่มีชื่อจากปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อทำให้อันโดนี อิราโอล่าค่อนข้างปวดหัวกับเขาที่ต้องเล่นสัปดาห์เว้นสัปดาห์ เคลลี่พลาดเกมไปเยอะในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา แต่ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่ลงสนามเขาก็มักจะทำผลงานได้ดีอย่างสม่ำเสมอทุกครั้งจนทำให้เขากลายเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าสนใจด้วยศักยภาพที่พร้อมจะเป็นตัวเลือกรองเป็นนักเตะอังกฤษและค่าตัวที่น้อยเอามากๆเพราะสัญญาของเขานั้นใกล้จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้านี้แล้วอีกทั้งยังเล่นแบ็กซ้ายได้อีกด้วยดังนั้นนี่จะเป็นการเซ็นสัญญาขัดตาทัพที่ไม่เลวเลยเพียงแต่ถ้าไม่เจ็บบ่อยก็คงจะน่าสนใจกว่านี้นะครับ คนที่ สาม แปร์ ชูสจากโตริโน่ ลิเวอร์พูลเคยมีข่าวกับแข้งดัชวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้มาแล้วนะครับสมัยที่เขายังค้าแข้งให้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงเดียวกับที่ทีมเจอปัญหาเซนเตอร์แบ็กตัวหลักเจ็บหมดทำให้ไม่มีตัวเลือกอันดับแรกๆเหลืออยู่เลยแต่ทว่าหงแดงก็หันไปยืมตัวโอซานคาบักเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติตุรกีมาจากชาลเก้ในท้ายที่สุดชูสเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีพรสวรรค์เขาโดดเด่นในลูกกลางอากาศพร้อมด้วยสถิติการจ่ายบอลไปรอบๆแนวรับกระจายบอลได้อย่างแม่นยำมีภาวะความเป็นผู้นำและอ่านเกมได้ดีแต่ปัญหาของเขาก็ไม่ต่างอะไรจากลอยเคลลี่นะครับนั่นคือมีอาการบาดเจ็บติดตัวและล่าสุดคือเจ็บ เอ ซี แอล พักยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นู่นเลยทำให้สถานการณ์ของเขานั้นจะเป็นการย้ายเมื่อเขาฟิตสมบูรณ์นั่นคือตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง คนที่ สี่ มาร์ค เกฮี จากคริสตัล พาเลซในรายของปราการหลังทีมชาติอังกฤษนี่จะเป็นการลงทุนแบบหนักๆของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนหากหวังกระชากเขามาจากปราสาทเรือนแก้วเพราะจากข่าวล่าสุดค่าตัวของเขานั้นสูงถึงระดับ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับถ้าเราพิจารณาจากฟอร์มของเขาและสถานะของเขาในทัพสิงโตคำรามที่ได้ลงเล่น หกจากสิบ เกมหลังสุดรวมถึงศักยภาพและบทบาทของเขาจะเข้ากันกับฟานไดค์อย่างแน่นอนอีกทั้งยังไม่ใช่คนที่เจ็บง่ายๆเพราะนับตั้งแต่ที่ย้ายมาพาเลสเขาพลาดการลงสนามให้ทีมไปเพียงแค่ สี่ จาก เก้าสิบแปด เกมทุกรายการและไม่เคยมีครั้งไหนที่มาจากอาการบาดเจ็บอีกด้วยด้วยคุณภาพของเขาน่าจะมีดีถึงขั้นเป็นตัวจริงได้เลยด้วยซ้ำเพราะด้วยโกนาเต้ที่มักจะเจ็บอยู่บ่อยๆตัวเลือกรองลงมาก็ต้องดีพอๆกันถึงจะเหมาะสมกับทีมที่มีลุ้นแชมป์ในทุกๆฤดูกาล คนที่ ห้า จาร์รัด แบรนธ์เวทจากเอเวอร์ตัน อาเบลซาเวียอดีตแข้งจอมสีสันทีมชาติโปรตุเกสเป็นนักเตะคนล่าสุดที่ข้ามเส้นแบ่งสแตนลีย์พาร์คเมื่อเขาย้ายไปซบอกลิเวอร์พูลจากอ้อมกอดสองฤดูกาลที่ท็อฟฟี่เอเวอร์ตันซึ่งสองปีก่อนหน้านั้นนิกบาร์บี้ก็คืออีกคนที่ทำการหักหาน้ำใจเอฟเวอร์โตเนียนจนกลายเป็นประเด็นเผ็ดร้อนไปทั่วเมืองไม่เว้นแม้แต่ประธานเอเวอร์ตันในตอนนั้นอย่างบิลเคนไรท์ที่ออกมาเปิดเผยว่าบาร์บี้ใช้คำที่แย่ที่สุดหกคำในภาษาอังกฤษที่ทำให้แฟนบอลใจสลายว่า I want to play for Liverpool หรือที่แปลเป็นไทยก็คือผมต้องการจะเล่นให้ลิเวอร์พูลในรายล่าสุดอย่างจาร์รัด แบรนธ์เวทแข้งจากอะคาเดมี่ของคาร์สไลน์ที่ทำผลงานได้ดีกับเอเวอร์ตันในตอนนี้หลังไปเก็บประสบการณ์เข้มๆที่ลีกดัตช์กับ พี เอส วี มาเมื่อซีซั่นที่แล้วก็ตกเป็นข่าวเช่นกันว่าลิเวอร์พูลก็จับตาดูสถานการณ์ของเขาอยู่ห่างๆแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นกำลังหลักสำคัญที่ทำให้เอเวอร์ตันผลงานดีในซีซั่นนี้เพราะถ้าพวกเขาไม่โดนหัก สิบ แต้มอันดับจะติดอยู่ในท็อป สิบ ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้เลยด้วยซ้ำขณะที่แบรนด์เวทเองก็ลงเล่นทุกนาทีจาก สิบสาม เกมในลีกประสานงานกับเจมส์ทาคอฟสกี้ได้อย่างลงตัวเด็กหนุ่มเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรมีความเร็วถนัดซ้ายครองบอลดีและแน่นอนนะครับเก่งในลูกกลางอากาศที่จะเป็นการลงทุนที่ต่อยอดอนาคตได้ทว่าในความเป็นจริงนะครับมันคงยากกว่าทุกคนในลิสต์นี้ทั้งในเรื่องของที่ทั้งสองสโมสรนั้นคือคู่แค้นกันโดยตรงและคงไม่มีกุนซือบ้าที่ไหนนะครับที่จะปล่อยเซนเตอร์แบ็กตัวหลักมาย้ายออกในช่วงกลางฤดูกาลแบบนี้ถ้าฟุตบอลแม็กตกหล่นใครไปแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับชอบเซนเตอร์แบ็กคนไหนจัดเต็มเลยในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์